มิจฉาทิฏฐิเรื่องกรรมสี่อย่าง กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากผู้อื่นบันดาล กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากตนเองบันดาล กรรมหรือสุขทุกข์เกิดจากทั้งตนเองและผู้อื่น กรรมและสุขทุกข์เกิดขึ้นมาเองลอยๆโดยปราศจากสาเหตุสี่ความเห็นนี้ผิดหมด เกิดจากผู้อื่นเนี่ยโยมยังพอเข้าใจได้นะเออมันไม่ใช่ คนอื่นบันดาลหรอกกายกรรมวจีกรรมแต่กลายเป็นของเราเองผิดอีกนะเนี่ย ตรงนี้เข้าใจยากนิดหนึ่ง การที่จะเปลี่ยนทิฏฐิว่ากรรมไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาล ต้องเข้าใจปฏิจจสมุปบาท ว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระแสของธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น อย่างโยมทุกคนที่นั่งในห้องเนี้ย มีอายตนะไหม มี อายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายใจถูกต้องไหม นี่คืออายตนะภายในภายนอกคืออะไร รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ถูกต้องไหมอ่ะ ตาต้องกระทบรูปหูต้องกระทบเสียงจมูกต้องกระทบกลิ่นถูกต้องไหมความเป็นใหญ่ในอายตนะ ผัสสะจะมีได้ไหมถ้าอายตนะไม่มี สัมผัสทางตามีได้ไหมถ้าไม่มีลูกตา ไม่มีลูก ไม่ได้ใช่ไหม พระเจ้าจึงบอกว่า เพราะมีสลายตนะคืออายตนะภายในภายนอกเป็นปัจจัยปัจจัยแปลว่าเหตุ จึงมีผัสสะ จริงไหม จริงมีใครคัดง้างได้ไหมในห้องนี้ ใครสามารถมีสัมผัสได้โดยไม่ต้องมีอายตนะ เห็นนะ ไม่มี เพราะมีสลายตนะคืออายตนะภายนอกภายในผู้เจ้าใช้คำว่าสลายตนะ เป็นปัจจัยคือเป็นเหตุจึงมีผัสสะ เมื่อผัสสะมีแล้วเนี่ย อะไรเกิดขึ้นตามมาทราบไหม อะไรเกิดขึ้นอีกเวทนา เวลามีคนมานินทาโยมเนี่ยเสียงมากระทบหูเนี่ยโยมพอใจไหม ไม่พอใจ เห็นไหมเวทนาเกิดขึ้นทันทีเลย เวลาคนมาสรรเสริญเราได้ยินเสียงปุ้ง ดีใจทันทีเลยเห็นนะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาผู้เจ้าตรัสตรงไหม ตรงเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นถ้าสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป เห็นนะ เพราะผัสสะมีเวทนาจึงมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งผัสสะเวทนาจึงเกิดขึ้นถ้าผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มีเพราะการดับไปแห่งผัสสะเวทนาจะดับไปมีใครในโลกไม่สามารถบัญญัติเวทนาคือสุขทุกข์เฉยๆโดยเว้นจากผัสสะทั้งหก ทำได้ไหม ทำไม่ได้ พระเจ้าบอกเลยว่าไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกจะบัญญัติสุขและทุกข์ขึ้นมาได้โดยเว้นจากผัสสายตนะทั้งหลายหกประการไม่สามารถทำได้ เวลาโยมคุยกันเรื่องสุขทุกข์เนี่ย ไม่สุขทางตาก็สุขทางหูสุขทางลิ้น สุขทางสัมผัสทั้งนั้นนะอาศัยผัสสะทั้งสิ้น ไปดูหนังมาสนุกไหมทางตาไปฟังคอนเสิร์ตมาสนุกไหมทางหูกินอาหารมาอร่อยไหมทางลิ้น เห็นไหม ไปเช็คดูเถอะ ผ่านอายตนะทั้งหมด ดังนั้นใครจะบัญญัติสุขทุกข์ขึ้นมาโดยเว้นจากผัสสะเป็นไปไม่ได้เลย อ่าเท่ากับผู้เจ้าพูดจริงแล้วนะเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาใช่ไหม พอมีเวทนาเป็นปัจจัยจะมีอะไร ตัณหา โยมกำลังหิวหิวมาเนี่ยนะ อืม ได้กลิ่นอาหารมาเนี่ยอยากกินไหม อยากกินได้กลิ่นอุจจาระอยากกินไหม ไม่อยากกินต่อให้หิวก็ไม่อยากกินใช่ไหม อ่า ตัณหาความอยากเพราะเวทนาเป็นเหตุ ใช่ไหม นั้นเวทนา ถ้าเวทนา แบบหนึ่งจะมีตัณหาแบบหนึ่งเวทนาแบบหนึ่งจะมีตัณหาอีกแบบหนึ่ง พอเราได้กลิ่นมาคือผัสสะ เกิดพอใจ เกิดความอยากถูกต้องไหม ถูกต้อง ทุกคนมีเหมือนกันหมดไหม เหมือนกัน คนตระกูลสูงมีเหมือนเราไหม เหมือน คนตระกูลต่ำมีเหมือนเราไหมเหมือน คนจนมีเหมือนเราไหมเหมือนคนรวยมีเหมือนกันไหมเหมือน แล้วโยมคิดว่าคนในอดีตมีเหมือนเราไหม เหมือน คนเมื่อร้อยปีพันปีที่แล้วก็ต้องมีอาการเหมือนเรา ลูกหลานเราที่จะเกิดในอนาคตคิดว่ามีเหมือนเราไหม ลูกหลานเราผัสสะกระทบก็จะนิ่งทื่อตลอดร้อยปีเป็นไปได้ไหมไม่ได้แน่ ทั้งที่เขายังไม่เกิดทำไมโยมพยากรณ์ได้อะ เพราะโยมรู้เป็นปัจจตังในปัจจุบันว่าเฮ้ยฉันเป็นอย่างเนี้ย ถ้าใครมันมีอายตนะมันต้องเป็นอย่างฉันแน่นอนเลย ใช่ไหม และถามว่าสมณพราหมณ์เหล่าอื่น เขามีอายตนะไหม ดังนั้นพราหมณ์ที่บูชาไฟบูชาน้ำบูชาอะไรก็ตาม ผัสสะกระทบแล้วเกิดเวทนาไหม เกิดเวทนาเกิดแล้วเกิดตัณหาไหมเกิด เป็นธรรมะที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ เป็นสัจจะความจริงที่คงตัวตลอดกาล นี่แหละคำว่าอากาลิโก ดังนั้นคำพุทธเจ้าต้องไปปรับปรุงไหม อย่าปรับปรุงปรับไม่ได้ปรับละพลาดทันทีเลย และพระเจ้าบอกเลยธรรมะเนี่ย โยมจะถอยไปกี่พันปีก็ตามเนี่ยไม่มีใครสอนเพราะพระเจ้าคนเดียวที่สอนตรงนี้ ดังนั้นโยมไปขุดเจอพีระมงพีระมิดเจอองค์ความรู้อะไรก็ตามเนี่ยจะไม่เจอใครสอนเรื่องปฏิจจสุบาท ถ้ามีปฏิจจสุบาทปุ๊บจะเป็นศาสนาพุทธทันที บอกเรื่องอาการของธรรมชาติที่อาศัยการเกิดขึ้น ดังนั้นพระเจ้าไม่ได้ให้มองเป็น สัตว์บุคคลตัวตนนะ มีคนถามว่าถามพระเจ้าว่าอายตนะเป็นของใครลูกตาเป็นของใครหูเป็นของใครจมูกเป็นของใคร พระเจ้าบอกเธอถามผิด คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่าอายตนะเกิดจากอะไร ลูกตาเกิดจากอะไร มันต้องมีธาตุตามธรรมชาติมาก่อนมันจึงมาเป็นอายตนะได้ แล้วผัสสะเป็นของใครล่ะ เธอถามผิดต้องถามว่าผัสสะเกิดจากอะไร และคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เห็นนะ ดังนั้นอายตนะก็ไม่ใช่ของใครถ้าของเธอทำไมเธอไม่ทำให้อายตนะอยู่คงที่ไม่ให้มันเสื่อมล่ะ ทำไม่ได้ เพราะมันเป็นอนัตตา มันเป็นธาตุตามธรรมชาติที่เมื่อมีการเกิดแล้วมันจะเสื่อมและก็แตกสลาย ใครเข้าใจตรงเนี้ย ถึงจะลบมิจฉาทิฏฐิข้อที่สองได้ว่ากรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากตนเองบันดาลเพราะตนเองก็ไม่มี โสดาบันจะมองตนเองว่าเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้นเท่านั้น เห็นไหม มันยากอย่างเงี้ยมันจึงทำให้คนในโลกเนี่ย ยังวิ่งถือ สิ่งทั้งหลายในภายนอกเป็นสรณะไม่ถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ มันยากอย่างนี้เห็นนะ